จุดกำเนิดแห่งแผ่นดินนี้ เรื่องราวและตำนานที่ยังคงถูกเล่าขาน วิธีคิดที่คิดด้วยหัวใจแห่งความศรัทธา ปฐมบทแห่งเรื่องราวเหล่านี้เคยถูกบันทึกภาพไว้ ภาพเก่าเล่าขาน ตำนานตะพาน
ไม่รู้เลย
ไม่ค่อยทราบค่ะ
ไม่ครับ
ก็รู้นิดหน่อย ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ ไม่ค่ะ
ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างค่ะ
ที่มาที่ไปไม่รู้ครับเพราะคงยังไม่เก่าพอครับตัวผมเองนะแต่ที่มาที่ไปนี้ น่าจะมาจากคำว่าสะพานหินครับ
ก็รู้ว่าอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าสะพานหินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจเลยว่ามาจากสะพานหินหรือเปล่า
มันก็จะเป็นพวก สะพานหิน ข้ามแม่น้ำไปแต่ว่ามันอาจจะ โดนระเบิดหรือว่าอาจจะโดนกระแสน้ำพัดแต่มัน
ว่าไอ้ตะพานหินนี่เกิดจากดานหินที่ขึ้นจากกลางน้ำ
หัวดานไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นหัวดาน
เนี่ยตรง หัวดาน ตรงน่ะตรงที่ มีอะไรนะศาลนั่นแหละ
เพราะว่าตรงหน้าบ้านเนี่ยตรงศาลเจ้าพ่อหัวดานเนี่ยมันจะมีเวลาน้ำลงเนี่ยมันจะมีดานขึ้นดานเนี่ยมันเป็นหินโผล่ขึ้นมาแต่มันคือมันไม่เป็น ไม่ถึงกับจากฝั่งนึงถึงอีกฝั่งนึงอะค่ะ
สัก2 วาแค่นั้นน่ะประมาณนั้น
ไม่ลึกค่ะเวลาน้ำลงเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นดานเลยนะ ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเรียกตะพานหินเพราะว่า เกี่ยวกับหัวดานด้วยก็ได้
หินดานนี่รู้สึกว่าเขาจะขุดไปแล้ว
ก็ดีเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะจะไม่รู้เรื่องของเมืองตะพานหิน คือคนยุคหลังนี่จะไม่รู้เลย ไม่มีใครแทบจะไม่มีใครรู้เลย แบบหัวดานอย่างเงี้ยคนรุ่นหลังก็เด็กยุคหลังนี้ก็จะไม่รู้ว่ามันเคยมีแผ่นหินที่เป็นที่มาของชื่อท้องถิ่นนี้
ก็ดีค่ะไว้ให้เด็กๆรุ่นหลังคอยดูรู้ว่าตะพานหินบ้านเรามีอะไรดีๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดี ช่วยให้คนตะพานหินได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตะพานหิน
ก็ดีนะ
ก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่า จะได้ทำให้คนในตะพานหินรู้จัก กับ สิ่งแวดล้อมจากสมัยก่อนและสมัยนี้ให้คนตะพานหินได้เห็นสิ่งต่างๆของบ้านเรา
รู้สึกดีครับดีครับผมคงเป็นคนหนึ่งที่จะ ซื้อหามาอ่านด้วย ครับผม
ก็ดีนะคะ ถ้าทำแต่ทีนี้ทำไปแล้วเราจะทำให้คนอื่นเขาได้อ่านได้เห็นได้รู้ยังไงอะคะ
ก็ดีใจ <laughs> ก็ดีใจ จะได้อ่านได้ดู เพราะว่าคนเก่าๆเขาก็รู้กันนะอยู่มานานอย่างเงี้ยเขาก็รู้กันอะไรกัน
ก็จะได้รู้แบบสะพานหินมาจากไหนทำไมต้องชื่อสะพานหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดี เพราะว่าเป็นหนังสือก็ทำให้คนเหมือนกับว่าเผยแพร่ ให้คนชุมชนอื่น หรือที่อื่นได้รับรู้ว่าประวัติศาสตร์ของตะพานหินเนี่ยเป็นยังไง มีที่มาที่ไปยังไง
มันก็เป็นสิ่งที่ดีน้องๆก็คือว่ามันเป็นความคิดที่ดีนะ บ้านเรามัน มีความรักในถิ่นมากขึ้น
ก็ดีค่ะดี เพราะว่าคนจะได้รู้จักตะพานหินมากขึ้น
ดีนะคะ เพราะว่ารุ่น ลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตะพานหินน่ะ ยิ่งใหญ่นะ
ก็ดีฮะ ลูกหลานก็จะได้ รู้ว่าประวัติความเป็นมาของอำเภอนี้
จุดกำเนิดแห่งแผ่นดินนี้ เรื่องราวและตำนานที่ยังคงถูกเล่าขาน วิธีคิดที่คิดด้วยหัวใจความศรัทธา ปฐมบทแห่งเรื่องราวเหล่านี้เคยถูกบันทึกภาพไว้ ภาพเก่าเล่าขาน ตำนานตะพาน